สวัสดีครับพี่น้องชาติพันธุ์และพี่น้องไทยทุกท่านครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกวันหนึ่งแล้วนะครับ เจอกันอย่างคุ้นเคยครับนี่ก็เป็นในวันที่ 17 เมษายน 2565 นะครับก็ครับวันนี้ก็มีข่าวอยู่หลายประเด็นนะครับ จะมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องคุณผู้ฟังไปครับ ข่าวก็เป็นข่าวสถานการณ์ในประเทศพม่านะครับ ก็ได้เกิดการปะทะกันขึ้นอีกแล้วนะครับ ในวันนี้ที่รัฐกะเหรี่ยงเช่นกันนะครับ และมีกองกำลังกะเหรี่ยงและกองกำลัง PDF กลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนร่วมกันนะครับ เข้าไปดักยิงทหารพม่าที่มาตามภาคพื้นดินนะครับ ก็ได้โดนทางกองกำลังพี่น้องกะเหรี่ยงดักยิง ทหารพม่าเสียชีวิตไปอยู่ 3 รายและบาดเจ็บอีก 1 รายนะครับ ในวันนี้ และฝ่ายกองทัพพม่านะครับเดินเข้ามาตามป่านะครับ เข้ามาถูกหลักระเบิดของกองกำลัง PDF กลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนนะครับ ที่ในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงนะครับ และพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงก็เลยมีหลายๆกองกำลังนะครับ ได้ดักยิงทหารพม่าไม่ว่าทางภาคพื้นดินและทางขบวนรถนะครับ มีขบวนรถของพวกกบฏมินอ่องหล่ายพวกกบฏมินอ่องหล่ายเสริมขบวนรถเข้ามาในพื้นที่ 5 คันนะครับ ก็ได้ถูกทางกองกำลังพี่น้องกะเหรี่ยงได้ดักยิงทหารพม่านะครับทำให้ทหารพม่านั้นไม่สามารถเข้ามาในพื้นที่พี่น้องกะเหรี่ยงได้นะครับ เพราะว่าฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนได้พี่น้องชาวกะเหรี่ยงนะครับ ก็ได้วางแผนไว้ล่วงหน้าไว้แล้ว และได้มีฝ่ายกองทัพพม่านั้นได้มาถูกหลักระเบิดของกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนและพี่น้องกะเหรี่ยงนะครับพี่น้องกะเหรี่ยงครับเป็นกองกำลัง KNLA นะครับ ก็ได้วางแผนกองกำลังหลายๆกองกำลังนะครับ เข้าไปล้อมทหารพม่าที่มาตามภาคพื้นดินนะครับ ที่จะเข้ามายึดฐานของตนที่ในรัฐกะเหรี่ยงนะครับ แต่ว่าไม่สามารถเข้ามาได้และถูกทางกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนหลักระเบิดไว้ได้ซุ่มยิงสไนเปอร์หลายๆจุดนะครับ ก็ทำให้ทหารพม่าได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตด้วยนะครับ ในวันนี้ ตอนเช้าที่ผ่านมาได้มีตำรวจของทหารพม่านะครับ เข้าไปวางอาวุธกับกองกำลัง KNLA ฝ่ายพี่น้องกะเหรี่ยงนะครับ 2 นาย และพร้อมอาวุธปืน 2 กระบอก และกระสุนปืนเพียบเลยนะครับ ตอนเช้านี้เองนะครับทำให้ทางฝ่ายกองทัพพม่าไม่พอใจ ได้มีการเสริมกำลังเข้ามาตอนบ่ายนะครับ ก็ได้เกิดการปะทะกันนะครับ และฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนและพี่น้องกะเหรี่ยงนะครับ ได้แยกกองกำลังกันโจมตีทางภาคพื้นดินของทหารพม่าที่ได้มาปะทะกันกับกองกำลังกลุ่มกะเหรี่ยงนั้นก็ได้เกิดการปะทะกันขึ้น ใช้เวลาอยู่ 48 นาทีนะครับ ตอนบ่ายวันนี้ครับ มาในมันดาเลย์นะครับ ก็ได้มีกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนนะครับ เข้าไปเก็บถ่ายข่าวพวกกบฏมินอ่องหล่ายนะครับ ที่ได้ให้ข่าวพวกกบฏมินอ่องหล่ายหรือกองทัพพม่านั้นให้เสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงนะครับ แต่ในวันนี้ก็จริงนะครับ ก็ได้เกิดการปะทะกันขึ้นอีกแล้วนะครับ เพราะว่าฝ่ายกองทัพพม่านั้นพยายามเสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่อยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ ในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงนะครับ ตามพรมแดนนะครับ ก็ได้มีการปิดถนนหลายทางนะครับ ก็ได้มีกองทัพพม่าได้ใช้ทางถนนใหม่นะครับ ก็พยายามเข้ามาที่ในพื้นที่กะเหรี่ยงในเมียวดีนะครับ แต่ว่าได้ถูกทางกองกำลังหลายๆกองกำลัง หลักซุ่มโจมตีพวกกบฏมินอ่องหล่ายนะครับ ก็ได้ทำให้ฝ่ายพวกกบฏมินอ่องหล่ายผู้ก่อการร้ายนั้นเดินทางเข้ามาในพื้นที่ยากขึ้นนะครับ มาในวันนี้ก็ยังเจอการสู้รบกันอีกนะครับ ทำให้ ทางกองกำลังหลายๆกองกำลังนั้นร่วมมือกันดักยิงอย่างหนักทีเดียวนะครับ นี่ครับ การพยายามของทหารพม่าที่จะปราบปรามกลุ่มชาติพันธุ์และพี่น้องประชาชนชาวชาติพันธุ์หรือชาวไทยใหญ่ และพี่น้องกะเหรี่ยงทุกรัฐทุกภาคนะครับ ก็มีการวางแผนอยู่หลายๆการนะครับ ถึงมาในวันนี้ก็ยังไม่ยุติสงครามหรือการสู้รบกันได้นะครับ วันนี้ก็ได้เกิดการปะทะกันขึ้นอีกนะครับ สำหรับเรื่องของการสู้รบและการปะทะกันในวันนี้ก็ผมขอยุติตรงนี้ก่อนนะครับ ขอขอบพระคุณที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านนะครับ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ทราบข่าวอัปเดตมาใหม่นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ